สวัสดีครับ นานานักตกปลาวันนี้มีลำใหม่มาให้ชมครับไมโครโปรครับนี่ ตัวนี้สีเทาท้องขาวพร้อมกับเทรลเลอร์ตัวใหม่ครับ สั่ง ทำผลิตโดยไมโครโปรเลยนะครับ มาดู option ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง โตฮัสุนะครับ 20 แรง trim ไฟฟ้านะครับผม อันนี้เสิร์ฟสั่งใหม่เบิกศูนย์เลยนะครับ ของสุรพลมารีนนะครับ สนใจติดต่อที่ไมโครโปรได้เลย มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นงานเก็บสายนะครับ งานเก็บสายเรียบร้อยนะครับคันชักเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น control นะเดี๋ยวจะลอง test ดูนะครับ ว่า control ใช้อะไรไหมมี trim ไฟฟ้าด้วย นี่นะครับ ดูด้านหน้าดูที่เครื่องได้เลยนะครับ อันนี้จะยกขึ้นยกลงเป็นปรับ trim ไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้น่าเล่นครับพี่ น่าสนใจติดต่อได้ที่ไมโครโปรนะครับ นี่เป็นชุดบังคับเลี้ยว นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ งานสีงามแวบนะครับวันนี้ เทรลเลอร์ตัวใหม่ก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะครับผม มีทั้งตัวลากนะครับ มีล้อมี safety ให้นะครับ มีกว้าน มีกัน นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆลำนะครับ ตัวนี้สีสวยมากครับ เงาฉ่ำมากเลยครับ ยังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์ออกครับ กันโคลนนะฮะจะอยู่ออกมานอกตัวเรือนะครับ ไม่เหมือนเจ็ตสกีที่ว่า เทรลเลอร์ของเจ็ตสกีเนี่ยล้อมันจะอยู่ใต้ท้องนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เราสั่งต่อพิเศษเนี่ย ให้ความกว้างของตัวฐานเนี่ยกว้างเพิ่มมากขึ้นนะฮะลากง่ายแล้วก็เวลาขึ้นลงเรือเนี่ย เวลาเอาเรือเทรลเลอร์ลงน้ำเนี่ย มันจะไม่เหนื่อย มันจะเตี้ย แล้วล้อเทรลเลอร์ก็จะไม่จุ่มน้ำเยอะด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับสนใจติดต่อได้นะครับ 081 นะครับ 5271132 บอยครับไมโครโปรครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพามาดูตัวไมโครโปรคลิป 2 นะครับผม อันนี้เป็นติดพวงมาลัยนะครับ ค่อนข้างจะ full option เลยขาดแค่ระบบไฟอย่างเดียวนะ ถ้ามีระบบไฟนี่ถือว่า สุดแล้วอะของไมโครโปรอะ เครื่องก็ตัวนี้ก็มือหนึ่งครับ 20 แรง โตฮัสุครับผม ตัวนี้เนี่ยสามารถถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถจะสั่งกับทางไมโครโปรได้โดยตรงเลยนะครับผม ราคาเดียวกับหน้าร้านครับ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัย เดี๋ยวผมลองขึ้นไป test ให้ดู สีนี่ครับ โอ้โห เงาฉ่ำๆนะฮะ ลองดู ไหลเปล่าวะ เฮ้ยไหลเปล่าไหล <laughs> ไหลไปชนรั้ว โอเคนะครับ นั่งค่อนข้างจะโอเคสบายเลยครับเลี้ยวได้ เหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับผมไปกัน 2-3 คนนี่สบายเลย ตัวคันเร่งนี่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมตัว control เดินหน้าถอยหลังนะครับอยู่ฝั่งนี้ นะครับแล้วก็มีปรับพิมพ์ไฟฟ้ามีอะไรอยู่ครบชุดครับ ด้านหน้านี่เป็นเก๊ะนะครับสำหรับ ไว้เก็บของนะครับอันนี้ก็เป็นถังน้ำมันของลูกค้านะครับยังไม่ได้ประกอบให้นะครับผม เบาะก็พับได้นะครับผม โอเคครับน่าสนุกครับผม